เพิ่นมาทายเอาได้อันนี้
ขออนุญาตเนาะแม่เนาะ ค่ะ ว่าจะได้ก็แม่ อันนี้คือแม่นั่นได้เลี้ยงเพิ่นแล้ว
เลี้ยงแล้วเนี่ย
เลี้ยงเพิ่นแล้ว
แล้วว่าแล้ว
ที่เลี้ยงนี่เพราะว่าเลขเขาพร้อม
เลขเขาบอกเพิ่นแล้ว
เลขเขาตัวใดแม่บอก
ว่าถึกเลข
FC ไหมเนี่ย
บอกว่าเลขถึกค่อยถึกเลขเด้อมัน
ค่ะ
มาเลี้ยงมาเกลือค่อยถึกซีซีค่อยว่า งวดวันที่16น่ะให้บอกจัก3ตู้ค่อยว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
วันที่16นี่ที่เอา3ตัว
3ตู้อยากได้3ตู้ขอน้ำยาได้ทายเอาไหมอาจจะจักตายบ่เป็นหยังขันบอกเพิ่นจังซี่
ค่ะ นี่พ่อแม่
จ้า
โอ้ ขออนุญาตเด้อยาเนาะแม่เนาะ
ญา
นี่เด้อยา
นี่ญาเอ้ยเพิ่นถ่ายจะบอกบ่หลังเพิ่นเด้
แม่ยับคำว่าพี่ก็ได้เว้าขอบเพิ่นอีกเนี่ยเพราะย่านเพิ่นตื่นแม่เนาะย่านได้เนาะเพราะว่าแม่เคยบอกว่า
บ่ตื่นเอ้า แม่น บ่เป็นหยัง เพิ่นมาถ่ายเอาเด้อยาเอ้ย
อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้
อย่าถ่วงมองนะอย่าถ่วงเด้ตะลูกตะหลานเด้อันนี้
เธอโศกเธอหมานกับ
แต่เสือกทอมันอีกเพิ่นก็สิมาเลี้ยงมาเกื้ออีก
ค่ะแม่ ให้เพิ่นถือเนาะแม่เนาะ ให้ FC ถือแน่
จักเถอะเมื่อในขันเพิ่นอิ่มน่ะเทียนนี่สิบ่มีจักเม็ดเด้
ใส่
เทียนแต่ค่อยไต่บ่มีจักเม็ดเด้
ใส่จะจุอยู่ใส่แม่
อันเด้ในเขาเรากินอิ่มแหละอันนี้
บัดคือผู้เห็นเทียนแม่
หมด
เอาเป็นจังสี่อยู่บอกคุณเธอ
บ่
โอ้
คันถือใจเรากินเทียนบ่มีจักยศนั่นเด้
แสดงว่า แสดงว่าถือใจเพิ่น
แต่เก่านั้นครึ่งนึงเราสิหมดเลยครึ่งนึง อันนี้เกียงตึบเรากินนั่นนี่
ค่ะ
เทียนบ่มีจัก
แสดงว่าเพิ่นให้ต่องวดแล้วเนาะ
สิแมนซาตัวยาเอ้ย
เอาแม่เล่าความฝันให้ FC ฟังใหม่แน่ผู้มาใหม่เพิ่นอัน ก็อยากฟังเนาะเพิ่นว่าแม่นั่นเล่าฝันต่องวด
เรา ว่า อ๋อ
กับเพิ่นมาหาอยู่ในเถียงนั่นแหม นะคะ พี่น้อง
เพิ่นอยากรู้จักอันนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าคือมานี่ยังบ่เคยเห็นว่าแม่น่ะเลี้ยงอยู่ไสอยู่หม่องใดเพิ่น้มาแบบใดเพิ่นเคยให้แบบใด
โอ โอ
คือถือ้เลขอะนะ
พันเบิ่งสิเราไอ้พันไม่ต้องเนาะ
ค่ะ
พันยาวาจังสิเด้อ
ค่ะ
พันยาวาอันเจ้าสิไปไส
อืม
สิไปไม่ต้องสองการ
ค่ะ
พ้นห้ำหัวล่ะว่าเราเอามือจัง
อืม ค่ะ
เลยตีเป็น256
ใบตองสิห้ำหัว
ไม่ต้อง
อยู่เถียงหลังนี่เนาะแม่
อยู่เถียงหลังนี่
แม่นอนอยู่อูอยู่นี่แม่นบ่
อยู่นี่อู้ก็อยู่นี่นอนอยู่นี่
อูหมองที่แม่นอนนี่เพิ่นเคยมาบอก 17
แม่ มันเคยมามันเก่งอะ
17แม่นบ่
แม่นอันนี้ก็ ข่อยบ่ทันมั่นใจปานใด <laughs> จักข่อยนอนบ่นอนอันนี้ ละเงินเราเว้าอันนี้ว่า
แสดงว่าเป็นสลึมสลือ
เป็นสลึมสลืออยู่ในโอนี่ล่ะ
ซ้ำบ่นอนเนาะคันวางซั่น
ซ้ำบ่นอนเลยอันละ 17ก็17
อ๋อ
17ใส่หู
อันนี้ก็คือ
กับหาศูนย์อันเที่ยวว่าอันพันตะกะแตนแกงใหม่อันข่อยกำมันเป็นเก่าบ่ห้อยเป็นเก่าบ่
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วแต่ผู้สิตีอันผู้ตีถือก็ถือ
อืม กะงวดนี้ก็คือเพิ่นมาหา อยู่ในเถียงแล้วก็ฝันเกี่ยวกับจับหอย
จับหอยอัน
กำ
พี่กำหอยน่ะพันอีหลีอันนี้
อ๋อกำหอย อันนี้ฝัน
พันว่าเพิ่นว่ากำเอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
กำลงไปแล้ว <laughs> เต็มกำหนึ่งเอาขึ้นมาอู้แต่หน่วยพี่ข่อยว่า
อืม
นี่กำมันเป็นเก่าบ่เก่ายังเก่าศูนย์
ค่ะ
เก่าหาศูนย์บ่
ค่ะ
950บ่
ค่ะแม่
แต่ผู้สิตี
กรรมนี้อาจจะเป็นเก่าเนาะ อันนี้แอดมินคิดว่าดอกว่าพี่น้อง
แม่น แม่น
หรือแม่ว่าจังใด
แล้วแต่ผู้สิตี
ไทบ้านนี่เขาก็ตีคือกัน อันผู้ถือกนี่
ตี แหละตีแหละเขาไปซื้อแหละมื้อนี้
อันผู้ถือกอัน044นั่นถือกโตนั่นเพิ่นตีหรือยัง
บ่ทันได้มา
โอ้บ่ทันได้มา
มันอยู่บ้านน้องแสงใหญ่น้องบ้าน
อ๋อ
น้องอุดมผลเดียว
แต่ว่าปกติงวดว่างหันนะเพิ่นถือก3ตัวคือกัน
เพิ่นถือสามตัว
ค่ะ
สามตัวเพิ่นซื้อ 20 บาท
044 อ๋อสา20 บาทก็ได้หลายอยู่เด้
20 บาทก็ได้ 8,000พุ่นเด้อ
ได้หลายอยู่เด้อเนาะ อันนี้ FC แม่นบ่นี่ค่ะคนนี้ FC เนาะ เราตีถึงนี่
ละ จักเราเบิ่งในเส้นแล้วเราก็เห็นนำหมู่บ้านมาเขาก็มานำเพิ่นอัน
โอ
เขาก็เลยมาเห็นมาถาม
้ ค่ะ
มาเรื่อยๆเถียงนี่แฮงสื่อประจำเถียง
เรื่องนี่เบิ่งแม่ตลอด
จังนี้จ้ะ
แสดงว่าภูมิที่นี่
เราบ่มึงแน่เถียงไก่กันบ่พันจัก ซุ่มน้องซุ่มนุ่มมุนก็บ่พันจักเถื่อ
มีแต่เจ้า เพิ่นมาหาแต่เจ้าบ่
มาแต่ข่อยเพราะว่า
แต่ว่าย่านี่อยู่ในภูมินี่คือไปอันแถวนี่ล่ะ
เราอยากย่างไปเส้นหลักก็ไปแต่ว่าหลังมาอยู่นี่คือเก่า
เรามาบอกแต่เจ้า
มาบอกแต่ข่อย
เฮ็ดจั่งใด
ลูกหลานมานอนก็คือเก่า
แต่ว่าอั่น
แต่ว่าหลานเคยก็มานอนเฮ็ดเขาเฮ็ดเอารถมาเกี่ยวเขา
ผู้เอารถไถมาน่ะบ่ค่ะ
บ่พันจักเถื่อ
ผู้เอารถไถมานำบ่แม่ โอ้ค่ะ
อันเอามาเกี่ยวเขามาเฮ็ดหยังกัน
อื
หลานเคยละเพิ่นอยู่หนองกรุงใหญ่น่ะแม่
ม ค่ะ
บ่พันหยังซื่อๆอยู่
บ่
บ่พันหยังไม่ใหญ่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นสิซูนแม่นบ่นี่แม่
แล้วแต่เพิ่นสิอันนี้
โอ้ยซูน
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเป็นหยังเจ้าจังพันเนี่ย
อืม
เพราะว่าข้อยไปหน้าประจำ
ค่ะ
ข้อยบ่ปล่อยจักเถื่อกับข้อยบ่มากับแม่นผัวข้อยบ่มาพอหาหกมื้อลาสิถามหาโลด
เจ้าต้อง เอาคำข้าวคำน้ำนี่ให้เพิ่นตลอดแม่นบ่แม่
เลี้ยงตลอดมาฮอดนี่จำก่อนบอกยาก่อนเลย
อื ม ว่าแต่ย่างมาก็สิบ่เสียงมาฮอดแต่พุ่นแล้วบ่
จักว่าแต่เห็นข่อยเราดีใจคันบ่มาพอ 10 มื้อ
อื ม อืมเราหายโลด
ข่อยไปเมืองเลยคือกันอยู่นำโลก
เราเข้าฝันแล้วบ่
โอ้ยมาฮอดรถเคยบริบัติบ่บริบัติเพิ่นว่า
อืม
น้ำเคยให้กินก็บ่ให้กินแล้ว
ค่ะ แสดงว่าคันเลขมันเข้านี่คันเราบ่เลี้ยงเพิ่นก็บ่ได้เดะต้องเอาให้เพิ่น
บ่ได้ ให้เลย
อืม แสดงว่าย่านี่ เพิ่นก็ปกปักรักษาอยู่นี่
ข่อยเลี้ยงอัน17ก็เลี้ยงเนาะ
ค่ะ
28ก็เลี้ยง
ค่ะ
26ก็เลี้ยงข่อยบ่ได้เลี้ยงแต่อัน2อัน6หาข่อยบ่ได้เลี้ยงเพิ่นน่ะ
ค่ะ อืมเจ้าบ่ได้เลี้ยงเพิ่นหลอดหายซ้ำ
บ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงเพิ่น
ค่ะ กะสรุปก็คือมันจะเป็นไอ้ความฝันต่องวดของแม่นะคะ ฝันว่าได้กำหอย
กำหอยอัน
หอยก็อ้วนๆค่ะ
หอยก็มีแต่อ้วนๆหอยกันน่ะ บ่แม่นหอยเน่าเด้อ
เลขก็ตีให้แล้ว
คันหอยเน่านั่นสิว่าอันนั้นอยู่
หอยยังบ่ตาย
หอยบ่ตายอันนี้
หอยเป็นๆเลย
หอยเป็นๆเลย
โอ
แต่ว่าบ่แม่นโกนบ่แม่นหยังบ่แม่นคุแม่นหยัง
้
ว่างลาบสีเลยกำเอาหอยกำเอาแล้วว่ากำเอาหลายๆก็เลยกำเอา
อื
เต็มกำขึ้นมามาเบิ่งโอ้ยมีแต่หอยปีๆบ่
ม มีแต่หอยพี่ๆน้อยอ้วนๆใหญ่ๆว่ะค่ะ
แต่อ้วนๆใหญ่ๆ
ค่ะ หรือว่าเพิ่นจะให้ต่องวดในงวดนี้
สิแม่นแต่ว่าขอเพิ่น 3ตัวอยู่เด้
หรือเปล่า ถ้าแม่นว่า โอ้แม่ขอจักโตก่อ
3พุ่นเด้
งวดนี้นั่น
งวดนี้
ขอให้ได้สามโตบ่แม่
ขอให้ได้ 3ตัวยังว่าเทียนมึงน่ะกินจนหมดจนเสียง
อ๋อ ค่ะ
แต่เก่าเราสิกินครึ่งหนึงหมดครึ่งหนึงเทียนสิหมดนี่
อืม อืม
ลมเวิดเวิดได้เฮ็ดเสานี่ก็บ่เห็นหมด
อ๋อตอนเฮ็ดพิธีน่ะบ่ที่แม่อั่นจุดเทียนให้เพิ่นน่ะ
โอ้ จุดเทียนนั่นลมอูดอาดอืออาดเสา
คือสิจุดเทียนติดลมแฮง
จาก ติดแล้วก็หมดอันนี้
อืมแปลกเนาะคันลมแฮงมันบ่ติดเดะมันต้องหาแนวขัง
แต่เก่านั่นครึ่งหนึง
ค่ะ
ครึ่งเทียนแล้วก็ดับอันบ่ดับจนหมดจนหมดเล่มอันนี้
อืม อืมค่ะแม่ อ่ะพี่น้องค่ะก็สรุปว่าแม่ยงฝันต่องวดฝันว่าได้กำหอยหอยก็มีตัวใหญ่ๆ
กำหอย แต่ใหญ่อ่อนๆตีเอาเลยเพื่อตีถือกันสิถืออ่อนนี่ค่ะ
ตึงๆค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆขอสามตัว
พอ3ตัวอ่อน
สองตัวได้แล้ว
2ตัวนั่นแหละแล้วเบิ่งเพิ่นสิให้
ค่ะ แล้วก็
คันเพิ่นสิให้ก็
ฝันนี่มีสองอย่างเด้องวดนี้เนาะแม่เนาะ
คันเพิ่นสิให้ก็มันแรงคันบ่มันแรงก็ลางเทื่อน่ะเพิ่นก็สิว่าคันให้เดียวน่ะมึงลืมล่ะก็สิว่า
อืม โอ้
เรามั่นใจแต่ได้กับข่อย
แต่ว่าก็เอาตัวเลขให้ FC เบิ่งซะก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
หลังจากที่เฮาเลี้ยงไปมื้อนี้ถ้าเบิ่งว่าแม่สิฝันบ่
สิพันมอมแล้ว
FC คันมาก็สิแวะอยู่เฮือนหรือว่าอาจจะมาอยู่หน้าถ้าเจอแม่
แม่น แต่ว่าสิมาหน้าชั่วมือเดียว
เดี๋ยวเพราะว่ามาเฮ็ดสวนผักบ่
เพราะว่าเฮ็ดสิเกี่ยวเขาแล้วพ่อใหญ่เราก็ไปตัดละมันล่ะสิไถใส่แหละนี่
ค่ะ โอ
ใส่มันถาแล้วก็
้ โอเค อ่ะ แม่โซ่ให้ FC เบิ่งซะก่อน
อ้าว
มื้อหน้าเฮาก็จะมาสอบถามแม่เบิ่งใหม่นะคะว่า
แม่น
เป็นจังไดน้อเพิ่นมาหาบอน่ะนะ โอ้ยอีหยังนี่M150พี่น้องมีหา <laughs> 50ว่าแม่นเว้าได้นี่อีหยังนี่พี่น้อง อีหยังแม่นี่ โอ้150สั่นอีแม่
มันจะบ่ <laughs> เออคือตาย
<laughs> อ้าวแม่ถ่ายรูปกันเดี๋ยว
สิบ่
โอ้ไม่ได้ตั้งใจกันเด้
แน่สิบ่ตั้งใจเออจะมาแดงจึงคืนเลยกู
เอา อยู่ดีๆถือM150โซ่เสยเลยพี่น้องอ่ะโซ่โซ่เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะ อ่ะสรุปเป็นความฝันของแม่นะคะ เป็นฝันตองหวดแล้วก็ยามาหาตีเลขนะคะ ใบตองสองใบหัวเป็นหาหรือหกแม่ก็เลยตีเป็น256นะคะส่วนฝันว่าได้จับหอยแม่บอกว่า51กับ50แอดก็เลยว่าอาจจะเป็นเก้านำก็ได้
อืม อืม
950นะคะ
อืม
สองตัวอย่าลืมตัดเลนนะคะ5150หรือว่าอาจจะมี9559ก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะถ่ายรูปก่อนนะคะ อ่ะขอบคุณแม่หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ